พบยาไอซ์ลอยเกยหาดไม้รูดน้ำหนัก 25 กิโล เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันนี้ นางสมบัติ สิงห์คะนอง อายุ 65 ปี อยู่บ้านเลขที่ 79/1 หมู่ที่ 5 บ้านคลองตะเคียน ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เปิดเผยว่า ได้เดินทางมาที่บ้านชายหาดคลองตะเคียน ตำบลไม้รูด เพื่อเก็บขยะที่ตกค้างอยู่ตามชายหาด หลังจากถูกคลื่นทะเลซัดขยะเข้ามาเกยชายหาด ขณะกำลังเดินเก็บขยะอยู่ นางสมบัติต้องตกตะลึงเพราะพบ กระสอบบรรจุยาไอซ์จำนวนมาก เกยชายหาดอยู่นับได้ถึง 25 ห่อ หลังจากนั้นจึงแจ้งผู้ใหญ่บ้านมารับทราบ ก่อนที่จะรายงานไปยังนายสมศักดิ์ จุฑาวงศ์กุล นายอำเภอคลองใหญ่ให้ทราบ และนำกำลังเจ้าที่มาตรวจสอบ และได้ยินการประสานไปยังเจ้าที่ทหารชุดปฏิบัติการ 23 ไม้รูด นายสุรศักดิ์ อินสอนประเสริฐ นายกอบต.ไม้รูด และกำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าที่ตำรวจสภ.ไม้รูด รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ โดยทางเจ้าที่ได้ช่วยกันเก็บห่อยาไอซ์ทั้งหมดไปทำการตรวจสอบที่สภ.ไม้รูด โดยเทน้ำออกจากกระสอบ และทำการชั่งน้ำหนัก ปรากฏว่าน้ำหนักจำนวน 25 กิโลกรัม จากยาไอซ์ทั้งหมด 25 ห่อ ห่อละ 1 กิโล ถูกซีลด้วยถุงพลาสติกสีเขียวอย่างดี ก่อนลงบันทึกการตรวจยึดยาไอซ์ทั้งหมดไว้เป็นของกลางเพื่อสืบสวนเส้นทางของยาไอซ์ที่ลอยมาติดชายหาดต่อไป นายสมศักดิ์ จุฑาวงศ์กุล นายอำเภอคลองใหญ่บอกว่า หลังตรวจพบและเก็บมาตรวจสอบเบื้องต้นมีลักษณะคล้ายยาไอซ์แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะใช่ยาไอซ์หรือไม่ แม้จะมีลักษณะเป็นเกล็ดคล้ายยาไอซ์แต่ก็คล้ายสารส้มด้วยเช่นกัน ซึ่งในเบื้องต้นตั้งประเด็นเป็นยาไอซ์ไว้ก่อน เพราะทะเลตราดเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเคยมียาไอซ์ลอยไปเกยชายหาดทั้งหมดเกือบ 1 ตันมาแล้ว โดยจะส่งให้ไปตรวจพิสูจน์ที่ตำรวจภูธรจังหวัดตราดและพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตราดในวันพรุ่งนี้ต่อไปครับ News24 สถานีประชาชน สามารถเมฆใจดีรายงาน